สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วถ่ายภาพมุมสูงให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศ อยู่จังหวัดพังงาลงภาคใต้ทุกคนตอนนี้ลงภาคใต้ให้เบิ่งถนนที่สวยงามมากๆ ก็คือทางหลวงหมายเลข สี่สามหนึ่งหนึ่ง อ่าตำบล บางเตยอำเภอเมือง จังหวัดพังงา ก็คือผู้ใดที่จะเดินทางไปจังหวัดภูเก็ตมาจากทางสุราษฎร์นะทุกคน จะผ่านพังงาคือต้องผ่านถนนสายนี้ เข้าเมืองตรงเข้าเมืองพังงาเนี่ยจะมีภูเขารายล้อม อย่างสวยงามมากๆเลย แต่ถ้าเกิดขี่รถมาอาจจะบ่เห็นมุมนี้นะก็คือนี่ใส่มุมสูงหมายถึงใช้โดรนถ่ายให้เบิ่งถึงความสวยงามของ ชุมชนหรือหมู่บ้านทางภาคใต้หรือจังหวัดพังงาที่ผมถ่ายนะโอ้ประทับใจมากๆเลยผ่านไปผ่านมาแวะถ่ายรูปแวะชมแวะเที่ยวได้นะทุกคนภูเขาในเมืองพังงา